ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะได้เรียนรู้อีกก็คือ ท่านจะได้รู้ครับว่าพลังทวีคูณ เพื่อสร้างความมั่งคั่งแบบไร้ขีดจำกัดนั้นนะเขาต้องทำกันอย่างไรคำถามสำคัญครับท่านชอบมีรายได้แบบไหน รายได้เพิ่มแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือรายได้เพิ่มแบบ สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง ชอบแบบไหนแบบที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกดแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ สอง เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหกนะกดเลยฮะขอดูหน่อยซิว่าท่านฟังผมเนี่ยท่านเข้าใจไหมนะแล้วท่านก็แบบกำลังมีสติในการฟังหรือเปล่าเพราะว่าการมีสตินั้นสำคัญมากนะต้องเช็คก่อนนะต้องเช็คก่อนเอาละเดี๋ยวดูคำตอบหน่อยโอเคเยี่ยมเลยนะคอมเมนต์นะฮะเราไปดูต่อครับว่าทำไมการรู้วิธีการสอนธุรกิจจึงทำให้ท่านร่ำรวยได้มากมายกว่าการออกไปแนะนำสินค้า หรือบริการหรือออกไปขายตรงอันนี้รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะครับทำไมการรู้วิธีการสอน ธุรกิจจึงทำให้ท่านร่ำรวยได้มากกว่าการออกไปขายตรง คำถามสำคัญคือท่านชอบขายตรงเหรออันนี้ถามจริงๆนะท่านชอบน็อกดอเคาะประตูตามบ้าน ท่านชอบไหมหลายๆคนอาจจะชอบ แต่ผมบอกแล้วไงว่าคน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกนี้ไม่ชอบแต่ถ้ามันมีวิธีการที่ทำให้คนไม่ชอบออกไปขายตรงสามารถประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้องขายด้วยแต่สอน ชีวิตท่านจะเปลี่ยนแปลงไหม ใครๆก็สอนได้จริงไหมถ้าเขาเรียนรู้แล้วเขาบอกคนอื่นต่อเพราะฉะนั้นผมจะบอกวิธีการว่าท่านจะสอนอะไรสอนยังไงและจะทำการตลาดอย่างไร ให้มีอิสรภาพทางการเงินและเวลาในเวลาไม่เกินสามปีหรือน้อยกว่าอันนี้การันตีเพราะอะไรมันถูกพิสูจน์มาแล้วว่าใครก็ตามที่ได้เรียนรู้สูตรนี้แล้วเอาไปทำชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลง ถ้าท่านกำลังดูข้อมูลนี้และท่านกำลังตั้งใจที่จะแบบเอา ขอตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองภายในสามปีนี้อะไรที่เรียนจำเป็นต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองและลงมือทำและฉันมีชีวิตอิสระได้ภายในสามปีฉันจะทำเต็มที่ฉันพร้อมทำแล้วนี่คือข้อมูลสำหรับท่านเลย ท่านจะได้เรียนรู้ว่าอะไรคือ คนแค่หยิบมือจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นองค์กรมหึมาได้อย่างไรถ้ามีคนอยู่นิดหน่อยทำยังไงให้มันกระจายและขยายเป็นองค์กรมหึมาซึ่งนั่นแหละคือช่องทางในการทำเงินก้อนโตไหลเข้าบัญชีท่านทุกเดือนทุกเดือนทั้งตอนหลับและตอนตื่นไม่ว่าท่านจะทำหรือไม่และโดยส่วนมากไม่ได้ทำโดยส่วนมากท่านไม่ได้ทำเอง ถ้าท่านทำรูปแบบธุรกิจอื่นที่ผมกำลังจะแบ่งปันนะท่านต้องเล่นเองกินเองชงเองนั้นเหนื่อยเองเจ็บเองตลอดได้เงินเยอะก็จริงมีอิสรภาพหรือเปล่าล่ะแต่มันจะมีรูปแบบธุรกิจรูปแบบหนึ่งที่ท่านนั้นเล่นเองชงเองแต่แป๊บเดียวเท่านั้นหกเดือนไม่เกินสามปีหลังจากนั้น ไปเลยนู่นเลยริมทะเลเลยนู่นเลยนอนไปเลยฮะเจ็ดวันสิบสี่วันเดือนนึงไปเลยครับเงินยังไหลเข้าบัญชีตลอดชอบแบบนี้ไหมถ้าชอบคอมเมนต์ว่าชอบนะเพราะผมกำลังจะแบ่งปันสูตรการสร้างรายได้และการเริ่มต้นธุรกิจที่ทำให้ท่านสามารถสร้างผลลัพธ์เร็วกว่าแรงกว่าและแตกต่างจากคนอื่นนะมากกว่าคนอื่นเป็นสิบเท่าถ้าท่านทำอย่างต่อเนื่องภายในหนึ่งสามปีนะคนอื่นจะต้องเกาหัว ด้วยความงุนงงว่า เขา ไม่ได้ทำอะไรที่ท่านทำเหรอ หรือเขา ไม่รู้อะไรที่ท่านรู้เหรอทำไมท่านถึงจึงเจริญเติบโตเอาเจริญเติบโตเอาเปลี่ยนรถใหม่เปลี่ยนบ้านใหม่ชีวิตมีอิสระปีใหม่ไม่เห็นจะต้องแย่งกันไปเที่ยวเลยในเมื่อชีวิตทุกวันของเขาคือวันท่องเที่ยวอยู่แล้ว นี่ไงเดินสวนทางจากคนทั่วไปอะไรที่คนทั่วไปเขาทำเดินสวนทางกับเขาและชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกเลย และท่านจะได้เรียนรู้เขาว่าจะเริ่มต้นทำเงินด้วยเวลาสั้นๆอย่างไรไม่ใช่นานเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นเป็นปีกว่าจะรู้วิธีการสร้างเงินก้อนใหญ่ไหลเข้ามาหาท่านเอาละครับผมกลับมาที่คำถามว่าท่านเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองหรือไม่นะตอนนี้ขอคำตอบครับ ท่านคิดว่าท่านเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองหรือไม่ขอคำตอบเลยถ้าคิดว่าเป็นแล้วมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาแล้วก็พิมพ์เลยว่าเป็นผมจะกลับมาชื่นชมท่าน แต่ถ้าท่านคิดว่ายังยังไม่ได้เป็นแต่พร้อมที่จะเป็น คอมเมนต์ว่ายังแค่รับกับตัวเองแค่นั้นเองรู้ว่าตัวเองอยู่จุดไหนรู้ว่าตัวเองนั้นเนี่ยจะต้องทำอะไรอย่างไร แล้วเราก็จะไปด้วยกันไงเอาละเดี๋ยวขออนุญาตดูหน้าจอนิดนึงก่อนผมมีสองจอนะฮะอ่ะดูต่อ ใครบ้างครับอยากเป็นเจ้าของชีวิตอิสระ คือมี financial freedom ผมคนหนึ่งแหละอยากเป็นอย่างแน่นอนและผมก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของชีวิตอิสระมีเงินเวลาสุขภาพที่ยอดเยี่ยมทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ผมอยากจะทำไปไหนก็ได้ในสิ่งที่ผมอยากไปกินอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องดูราคาในเมนูซื้ออะไรก็ได้ที่อยากจะซื้อเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้ว่ายังไงเราก็มีเงินเข้ามีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราทุกคนมีชีวิตชีวิตเดียว ผมแบ่งปันครับว่าท่านจงเป็นเจ้าของชีวิตของตัวท่านเองเถอะอย่าให้ใครมาเป็นคนที่เป็นเจ้าของชีวิตท่านอย่างเช่นเจ้านายนะหรือแม้แต่ธุรกิจที่ท่านทำอยู่แล้วมันรัดตัวท่านท่านไปไหนไม่ได้ท่านไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจมันเป็นเจ้าของท่าน